ว่าทำยังไงให้เล็บมันโลกจำ สวัสดีครับอยู่กับผมโปก้าจำปีเดอะแคท และไม่เป็น โยกหัวอยู่ มา จากไปภาคกระต่ายมา มีโดนอีกด้วยออปชั่นอะไร มันไม่เคยเจอมาก่อน โอเค option ผมไม่รู้อะไรนะ ผมก็แค่กดมามั่วๆ ใช่ไหมเด็ก ก็กลับมากันอยู่ กับเกม Friday Night Funkin' นะครับมา อู้ อ๋อ เอาอย่างงั้นเขาก็ดูแล้วดิว่ามันคือตัวละครอะไร อันนี้ผมไปโหลดของใหม่มานะครับ มันเป็น mod แบบมันคือ mod เดี๋ยวกันนะ เพลงนี้มาจากไหน ช่างมันเถอะมา ผมจะมาเล่นเพลงที่ชื่อว่าพิโคนะครับ ซึ่ง ผมไปดูจากช่อง ไม่มี ผู้ติดตาม หน้าปกเขาเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็เคยเล่นเกมนี้อยู่นะครับ นั้นเรารออะไร โอ้โห โอ้โห เพลง เต้นแต่อ้าวลืมปรับ ช่างมันเถอะ มา โอ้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 เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วจังจังจังว่ะ โอเคทุกคนโอเคหยุดก่อน หยุดก่อนผมปรับโหมด hard หรือเปล่าวะ ผมไม่ได้ปรับอะไรนะ ฝาก Easy นะเนี่ยทุกคนดูข้างบนนะ easy นะ ถ้ามันไม่ได้นะผมก็จะแบบ ต้องพยายามเล่นนะ ปกจุดป้อง อ้าว น่ะมันชอบหลุดอย่างนี้แหละครับอันนี้ของใหม่ก็ยังหลุดอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับดีดนิ้วไม่เป็นครับ มันเร็วเฉยเลยมาเอา อ๋อ เมื่อกี้อันนั้นแค่เร็วเฉยๆ What the fuck คุณนายคิโก้ตายซะ คือก็แค่ผิดพลาดกันหน่อยบ้างนะ คราวนี้จะโปรดโหมดเงียบ ไม่ได้อยู่ดี คุณจึงใส่หัว พยักหัวเหมือนไอ้พวกนี้เลย หนึ่งหนึ่ง ตึงตึง ไข่ระเบิดหัวแตก ออกก่อน ผมต้องมีสมาธิ โอ้ ใส่แมสอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เสียงเยอะ หรือไม่ก็จริงจังอยู่แต่ก็ไม่จริงจัง เอง ตึง ไม่ปวดเสียเวลาไปมากแล้วนะ กี่เสียเวลาเนี่ยโอ้โห5 นาทีแล้ว อัดได้มาประมาณอีก5 นาที